สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีตอนแลงๆ Good evening วันนี้จะพาพี่น้องมากินซีฟู้ดพี่น้อง สูตรเด็ดในย่านนี้เลยพี่น้อง ร้านนี้ดังแฮง
Yeah, fish.
ตามรีวิวจาก YouTube มาจ้ะพี่น้อง เขาบอกว่าปูร้านนี้เป็นปูอลาสก้าหรือปูคิงคาบที่แซ่บและก็สดที่สุดพี่น้อง ก็เลยสั่งซีฟู้ดมาหลายอย่าง ทั้งปลาหมึกย่าง สาวต่ายสั่งหอยเม่นมาลองพี่น้องจ๋า
อูนิ
หรือว่าอูนิเนาะ กินเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง ว้าย รสชาติคล้ายๆ มันปูเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่น แต่เป็นแบบ ประมาณว่าเป็นมันปูเลยแหละ
Maybe you're better off eating this, darling.
ก็ถือว่าบ่ได้แซ่บปานใดพี่น้อง ธรรมดา ถ้าจะให้กินอีกบ่ ก็บอกว่าบ่จ้ะพี่น้อง
It's not watermelon.
โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องจ๋า สด อาหารบอกว่าเลิศ โดยรวมๆ แล้วที่มากินนี่ก็ถือว่าดีพี่น้องจ๋า ความพิเศษของร้านนี้ก็คืออาหารสดสดพี่น้อง ก็บ่เคยกินปูอลาสก้าที่สดแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า เพราะว่าแถวบ้านเฮาเพิ่นก็จะมีแบบ มีแต่แช่แข็งส่งออกมาเนาะพี่น้อง แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ตกล่องเลยแหละ บอกเลย ปลาหมึกย่างก็สดสดพี่น้อง คงจะจับแบบเป็นๆ แบบนี้มาย่างให้เลยแหละ
That one's white.
ซูชิข้าวปั้นก็อร่อยมากพี่น้อง โดยเฉพาะไข่ปลาแซลมอน สาวต่ายมักแฮง กินเป็นคำเป็นคำแบบนี้ คล้ายๆ จะว่าบ่อิ่มพี่น้อง แต่อิ่มคักอิ่มแน่ ได้หอยเม่นมาอีกแล้วพี่น้อง บ่มีไผกล้าสแต็ก สาวต่ายก็แดกเองเลยพี่น้องจ๋า เป็นบุญของสาวต่ายเด้อ ก็แซ่บหั้นล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคันให้ซื้อกินอีกก็บ่ซื้อกินดอกพี่น้อง มันแพง คันมีคนซื้อกิน ให้กินก็สิกินคือเก่าพี่น้อง กับเบียร์เย็นๆ มันก็เข้ากันปานซองลองพุ้นล่ะพี่น้องจ๋า
You got a whole fish coming. You got some
แต่ว่าวาซาบิอยู่นี่ ของแท้พี่น้อง เผ็ดขึ้นหูขึ้นตาเลย หลับตาแทบบ่ทัน ขึ้นสมองจี๊ด กุ้งดิบก็บ่มีไผกินพี่น้อง บ่มีคนกินเป็น สามีสาวต่ายก็บ่กิน ลูกเต้าก็บ่กิน เสร็จสาวต่ายคนเดียวพี่น้อง ปลาย่างเขาบอกว่าย่างได้พอดี นุ่มๆ พี่น้อง แซ่บ อันนี้เป็นปูนะคะ ปูนึ่งมาพี่น้อง คิมมี่นี่มักกินขนาด กินปูคนเดียว มันเคิ่งโตพุ้นละพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศปูมาฝาก มีทั้งปูขน ปู ปูบ่ขน หอยนางรมพี่น้องสดๆ หอยเป๋าฮื้อ หอยแครงยักษ์ เสียดายอันหนึ่งคือลืมพี่น้อง ลืมสั่งหอยแครงยักษ์ เพิ่งมาเห็นตอนขากลับพี่น้องจ๋า ขอปิดท้ายคลิปด้วยห้องน้ำไฮเทคพี่น้อง ไฮเทคแนวใดล่ะสไตล์ ก็เพราะว่าเฮาเปิดประตู ฝาชักโครกก็เปิดอัตโนมัติพี่น้อง มีระบบล้างตูดล้างก้นอัตโนมัติพี่น้อง เวลาเฮาเสร็จธุระฝาชักโครกก็จะปิดอัตโนมัติพี่น้อง สุดยอด